พี่ครับถ้าพี่ต้องการจะหาโช้คสักหนึ่งต้นสำหรับรถกระบะหรือ เอส ยู วี ของพี่เนี่ยต้ามีรุ่นมาแนะนำครับพี่นี่เลยครับผมเป็นรุ่นแกน ยี่สิบ มิลอ่ะซูมซูมดูซูมดู ที เอ ยี่สิบ แกน ยี่สิบ มิลครับผมสำหรับรถที่ต้องการแต่งซิ่งต้องการความหนึบให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยโช้คชุดนี้คือโดนเลยครับอ่ะมาดูตอนนี้กำลังติดตั้งคู่หน้าอยู่ของ Isuzu D-Max นี่ก็ตรงรุ่นเลย เป๊ะๆมีโช้คคู่หน้าไหม อ่าโช้คตัวเก่า โอเค อ่ะ นี่ครับโช้คตัวเก่า อาจจะหมดสภาพแล้ว นี่คือโช้คตัวใหม่ของพี่เขาเลยครับ หนึบแน่นแน่นอน อ่าคันนี้ก็เปลี่ยนรอบคันเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นวิดีโอกันเนาะเปลี่ยนรอบคันทั้งหน้าทั้งหลังแล้วเรียบร้อยนะครับพี่ โอเค เดี๋ยววางให้ช่างก่อน เอามา เดี๋ยวพาพี่ๆทุกท่านไปดูคู่หลังกันดีกว่า นี่ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max ไทยรุ่งนะครับผม แกน ยี่สิบ มิลติดตั้งแล้วเรียบร้อยครับผม อ่า ไปดูคันต่อไปกันบ้างดีกว่ามือเลอะแล้วต้องเอาให้คุ้ม คันต่อไปเนี่ยไม่ใช่แกน ยี่สิบ มิลจะเน้นเป็นแนวรถบ้านหน่อยๆ แกน สิบหก มิลครับสำหรับรถ Toyota Vigo ตัวเตี้ยนี่เลยดูได้เลยเป็นอย่างนี้เลยครับพี่ คันนี้โชคดี ยังไม่ได้ติดตั้ง ได้เห็นตัวโช้คกัน อ่าเป็นแบบนี้เลยครับพี่ในกล่องก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ bubble กันกระแทก แบบถ้าพี่สั่งปุ๊บได้กล่องไป ส่งของไป ก็หน้าตาโช้คจะเป็นแบบนี้เลยครับ อ่า นี่เลย เสียดายตรงนู้นไม่ได้ดู อันนี้ก็เป็นตัวแกน สิบหก มิลนะครับสำหรับรถบ้านๆอยากได้ feel นุ่ม หนึบกำลังดีไม่ได้ตึงจนเกินไปไม่ได้แน่นจนเกินไป แต่ก็ จะไม่แนะนำสำหรับรถบรรทุกอะนะ อย่างนั้นแกน ยี่สิบ มิลจะเหมาะกว่า ตัวนี้ก็เป็นตัวระยะ ตัวระยะโหลดลงมา หนึ่ง นิ้วด้วยเพราะว่าถ้าพี่ต้องการจะโหลดรถหรือว่ายกรถก็ง่ายๆเลยครับพี่ เพียงแค่เปลี่ยนโช้คตาต้าไม่ว่าจะยก สอง นิ้วโหลด สอง นิ้วหรือโหลด หนึ่ง นิ้วลองมาถามได้ครับผมนี่โช้คด้านหน้าลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยตรงรุ่นครับไม่ต้องแปลงใดๆทั้งสิ้นซื้อไปแล้วเอาให้ช่างติดตั้งได้เลยครับผม ยังไม่จบตะกี้นี้คู่หน้า ยังเหลืออีก นี่ครับ แกน สิบหก มิล ทั้งหน้าและหลัง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเริ่มต้นนะ ราคาถูกที่สุด ราคาต่ำที่สุด แต่ไม่ได้แปลว่ามันแย่ที่สุด แล้วแต่การใช้งานครับผม นี่ เป็นอย่างนี้เลย ไหนๆก็ถือโช้คขึ้นมาแล้ว ลองดึงลองกดกันบ้างดีกว่า ขากดเนี่ยจะไม่ได้นุ่มมากมาย แต่ว่ามันมันจะเป็นแนวตึงๆหน่อย เพราะว่าถ้ามันยวบลงไปเลยอย่างเงี้ยพี่ มันจะไม่เกาะถนน ส่วนขาดึงเป็นไง ตึงอยู่แล้วครับสำหรับตัวแกน สิบหก มิล เพราะว่าโช้คแกน สิบหก มิลตัวนี้มีการปรับจูนน้ำหนักขึ้นมาใหม่ ทำให้ความหนืดเนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คือเอาข้อมูลมาจาก ห้าหมื่น ต้นเลยนะพี่ ที่เคยคุยกับลูกค้ามา มาพัฒนาให้มีน้ำหนักตรงใจกับพี่ๆมากขึ้นนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้สั่งซื้อผ่านทาง Facebook Shopee และ Lazada ได้เลยนะครับผม ก็ถ้ามีอะไรอยากจะคุยด้วย ทักแชทได้เลยครับพี่ เอาไม่จบอีกเหรอ?